สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้ำฝนอันมาซอกหนอเนาะอยู่ดอยเพ่มีวิวงามๆให้เบิ่งเห็นฮอดฝั่งลาวพุ่นนี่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 เห็นบ่เดี๋ยวน้องน้ำฝนสิโฟกัสให้เบิ่งเด้อเพราะว่ากล้องน้องน้ำฝนมันก็บ่ค่อยชัดเท่าใดหั้นนะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนี่เด้เห็นบ่เห็นเห็นเห็นลางๆบ่กล้องมันบ่ชัดเนาะแต่ถ้ามาเบิ่งด้วยสายตาเนี่ยโอ้โหลมก็เย็น ชมวิวดูประเทศลาวเนาะนู่นข้าวๆนี่ทุกคนเห็นบ่นี่ นี่ข้าวๆนี่เออเพราะว่ากล้องมันบ่ชัดเท่าใดเนาะเออนี่นี่บรรยากาศเบิ่งเสียนโดนนี่โอ้สบายเนาะดู ดูเบิ่งป่า อันนี้ปลาสร้างบวกปลาไหลเนาะโอ้ยยุงนี่ก็มาขบมือว่ะนู่นป่าทางนั้นนี่ท้องฟ้าก็สวยงาม ได้นอซ่องกระสอบพุ่นนะทุกคนเก่งบ่นี่รอบๆข้างน้องน้ำฝนเนาะนี่เบิ่งฝั่งลาวนำกันดีกว่า นู่นฝั่งลาวคิงโรมันแขวงบัวแก้วเมืองต้นผึ้งเนาะอืมเห็นหน่อยหนึ่งเนาะนี่เด้น้องน้ำฝนได้ซ่องกระสอบซ่องคนเนาะเดี๋ยวอีไปซอกต่ออยู่ปาโทเบิ่งหนทางนี้น้องน้ำฝนบ่ได้ขี่เลยเนาะรถรถอีแกนี่ ขึ้นดอยบ่ได้น้ำหนักบ่ได้น้อยได้น้ำหนักนี่หกสิบได้น้อยๆหนึ่งเนาะบ่หลายเนาะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนด้วยเด้อเพื่อสิเฮ็ดคลิปมาใหม่เนาะบ่แม่นว่าเอ่อ Subscribe ลดลงลดลง <laughs> บ๊ายบาย